เออคุณโรเบโตมันชินี่ครับคุณคิดว่าฤดูกาลนี้เออคุณจะได้แชมป์ พรีเมียร์ลีกหรือเปล่าครับแล้ว เอฟ เอ คัพกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคุณคิดว่าคุณจะได้แชมป์สักแชมป์ไหมครับในฤดูกาลนี้ แล้วผม
อ่า
ผมอยากจะรู้ว่าคุณคิดยังไงกับทีมอื่นๆ
อ่าผมคิดว่าทีมอื่นๆเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้แชมป์เหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไงแล้ว เนี่ย ฤดูกาลนี้เนี่ยผมก็ต้องพาทีมได้แชมป์สักถ้วยหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าหรือว่าแชมป์ลีกก็ตามนะครับเอ่อถ้ามันเป็นเป็นอย่างนั้นไม่ได้เนี่ยผมก็คงโดน ไล่ออกจากตำแหน่งโค้ช
แล้วทีมคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคุณคิดว่าเขาจะมาเอ่อมีเป็นมีโอกาสเป็นคู่แข่งกับทีมของคุณไหมครับในสำหรับฤดูกาลนี้
โอ้โอ้แน่นอนแน่นอนครับผมคิดว่าอ่าแมนยูเนี่ยเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมนะครับทีมหนึ่ง เป็นทีมที่ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เก่งเลยนะครับเนื่องจากโค้ชนั้นมีฝีมือนะครับอาจจะไม่เท่าผมแต่ก็เอ่อมีฝีมือที่เอ่อยอดเยี่ยมสำหรับโค้ชอย่างทีมแมนยูนะครับก็คือเซอร์อเล็กนั้นเขามีประสบการณ์ มากมายเลยนะครับ แล้วผมคิดว่าทีมอย่างของผมเนี่ยเหมาะที่จะเป็นคู่แข่งของแมนยู นะแล้วผมก็ไม่คิดว่าทีมผมจะสู้ทีมของเซอร์อเล็กไม่ได้ นะเราเชื่อมั่นในตัวลูกทีมทุกคนนะครับ แล้วไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชผู้ช่วยหรือว่าภารโรงก็ตาม
อ่าครับครับ
เรามีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรงของทีม
โอเค อ่าครับครับ
อ่าเราไม่เราต้องไม่คิดว่าเราจะแพ้
อ่า
ไม่งั้นเราจะแพ้ นะ แล้วเราก็จะพาทีมชนะไปด้วยกัน
แล้วคุณคิดยังไงกับทีมลิเวอร์พูลครับทีมเทพๆอย่างลิเวอร์พูลคุณคิดว่าเขาจะมาแย่งแชมป์คุณได้ไหมครับในฤดูกาลนี้ แล้วฤดูกาลหน้าคุณวางแผนว่าไง
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ครับลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เทพ
แล้ว
ทีมหนึ่งเลยนะครับผมคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ย มีนักเตะที่ยอดเยี่ยมหลายคน
แล้วฤดูกาลหน้าคุณจะซื้อใครเพิ่มมาในทีมไหมครับ
เพราะผมซื้อธีรศิลป์แดงดาแน่นอนครับเอ่อจะมาเสริมแนวรุกคนใหม่ แล้วผมก็จะขายคาร์ลอสเตเวสอากูโรเชโก้ทิ้งไปหมดผมคิดว่า
แล้วเขาเป็นไงบ้างครับคนนั้น
เอ่อไร้ประโยชน์มากๆเลยครับแนวรุกพวกนี้เนี่ยสมควรจะขายทิ้ง
แล้วคุณคิดว่าผู้จัดการทีมมีส่วนกับแชมป์ต่างๆนะครับ
อ้อมี
คุณคิดว่าผู้จัดการทีมที่มีฝีมืออย่างเซอร์อเล็กเขาจะคุมทีมตัวเองเป็นแชมป์หรือเปล่า
มี อ๋ออ๋ออ๋อได้ได้ครับผมคิดว่าเอ่อทีมเนี่ยจะดีไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับโค้ช นะขึ้นอยู่กับโค้ชซึ่งผมเนี่ยเอ่อเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมในเรื่องหน้าตาแล้วก็ฝีมือนะ อ่าเรียกได้ว่าดีที่สุดในยุโรปก็เลยก็ได้ก็ว่าได้ นะนายคิดอย่างนั้นไหม เอ่อผมคิดว่าทีมผมเนี่ยเทพสุดแล้ว
ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้นนะครับคุณคิดว่าแมนยูจะเป็นแชมป์ครับ
เออเออเออใช่แมนยูก็น่าจะได้แชมป์ด้วยนะ แต่ตราบใดที่ผมยังอยู่ แมนยู คงจะ อืม เออแมนยูเออ
แล้ว คุณคิดว่าทำไม ManCITY ถึงเป็นยอดทีมได้จากที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ
อ๋อแน่นอนครับมีโค้ชหน้าตาดีอย่างผมนี่ไงครับมีโค้ชหน้าตาดีอย่างผมแล้วเอ่อไหนจะความเชื่อมั่นในตัวนักเตะนะครับเป็นแรงผลักดันให้
แล้วคุณอยากเล่น เอ็กซ์ โอ ป่ะครับ เกม เอ็กซ์ โอ ครับคุณอยากเล่นไหมครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่ผมไม่เล่น เอ็ก โอ เด็ดขาดผมเอาเวลาว่างไปซ้อม หรือไม่ก็เต้นฮาเลมเชค
Con los terroristas.
เออ เอ้ยสวัสดีครับทุกท่านเนี่ย <laughs> นี่ครับ X
เอาละครับสำหรับคนที่อยากจะดู ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมรวมไปถึงนักเตะต่างๆนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่
อี ฉันว่าโอเนี่ยมันเป็นตัวกลมนะ จริงๆแล้วผมก็ชอบพะแนงหมูนะครับเพราะว่ามันมีรสชาติที่จัดจ้านราคาก็ยังถูกอีกด้วยนะครับ
เอ่อแมน แมนซิตี้ Channel นะครับใน YouTube นะครับ คุณสามารถเข้าไปดูได้นะครับ
<laughs> นี่นี่ X X เขียนแบบนี้นะ
มีข้อมูล ต่างๆมากมายเกี่ยวกับแมนซิตี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะ
ความจริงแล้วผมชื่อโคลาล็อก
รวมไปถึง ผู้จัดการทีมนะครับ
ผมเป็นคนเซอร์เบีย
และผมก็ตีนหนัก
นี่โอรู้อะไรไหมเพื่อน ฉันชนะว่ะเออชนะ
เออ